จงภูมิใจในกางเขนคริสตัง ชีวิตและจิตพลังยอมไหลหลังมาจากกางเขน ให้ชาวโลกทั่วกันสบสุขสันติ ถาวร โปรดหลังมวลพระพรดังสาครพวยพุ่งปราดัง จงภูมิใจ ในกางเขนคริสตัง ชีวิตและจิตพลังยอมไหลหลังมาจากกางเขน
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพันสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เราได้ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าในเทศกาลมหาพรตนี้ พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดให้พระศาสนจักร ปฏิบัติตามพระฉบับ ของพระนางมารี ในการพิสเพ่งพระทรมานของพระคริสต์เจ้า ขอให้พระนางพรหมจารีทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ชิดสนิทกับพระบุตรของพระองค์มั่นคงยิ่งขึ้นทุกวัน ในที่สุดจะได้บรรลุถึงผันสถานที่พระองค์ ท่านประทานให้ด้วยเถิดพระองค์ท่านทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกเยเรมี ข้าพเจ้าได้ยินเสียงหลายคนซุบซิบว่า ความหวาดกลัวอยู่รอบด้านมาแล้ว จงกล่าวหาเขา พวกเราจงกล่าวหาเขาเถิด มิตรสหายทุกคนของข้าพเจ้า คอยเฝ้าดูความล่มจมของข้าพเจ้า พูดว่า เขาคงจะยอมถูกหลอกลวง และเราจะเอาชนะเขาได้ และจะแก้แค้นได้ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ข้างข้าพเจ้า เหมือนนักรบทรงพลัง ดังนั้นผู้ข่มเหงข้าพเจ้าจะสะดุดล้ม จะเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ เขาจะต้องอับอายมาก เพราะเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ ความอปยศความอัปยศอดสูของเขาจะคงอยู่ตลอดไป ไม่มีวันถูกลืม ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล พระองค์ทรงทดสอบผู้ชอบธรรม ทรงสำรวจใจและจิต ขอโปรดให้ข้าพเจ้าเห็นว่าพระองค์ทรงลงโทษเขา เพราะข้าพเจ้าได้ทูลเสนอคดีของข้าพเจ้าให้ทรงทราบแล้ว จงร้องเพลงถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงช่วยชีวิตของผู้ขัดสน ให้พ้นเงื้อมมือของผู้ทำความชั่วร้าย พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ารักพระองค์ ผู้ทรงเป็นพลังของข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นหลักศิลา และป้อมปราการของข้าพเจ้า ทรงเป็นผู้ช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น
จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
ข้าพเจ้าลี้ภัยมาพึ่งพระองค์ผู้ทรงเป็นหลักศิลาของข้าพเจ้า ทรงเป็นโล่กำบัง เป็นพลังแห่งความรอดพ้นของข้าพเจ้า ทรงเป็นที่มั่นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเรียกหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้คู่ควรแก่การยกย่องสรรเสริญ แล้วข้าพเจ้าก็รอดพ้นจากศัตรู
จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
ข้าพเจ้าเรียกหาองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจที่เจ็บปวดรวดร้าว ร้องขอพระเจ้าของข้าพเจ้าให้ทรงช่วยจากพระวิหาร พระองค์ทรงได้ยินเสียงข้าพเจ้าร่ำร้องมาถึงระกัน
จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
เชิญยืน
ขอสรรเสริญเยินยอพระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระวาจาของพระองค์เป็นจิตและเป็นชีวิต พระองค์มีพระวาจาแห่งชีวิตนิรันดร
ขอสรรเสริญเยินยอพระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นชาวยิวหยิบก้อนหินขึ้นจะขว้างพระเยซูเจ้าอีก พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เราได้แสดงกิจการที่ดีหลายอย่างจากพระบิดา แล้วท่านจะเอาก้อนหินขว้างเราเพราะกิจกะกิจการใดเล่า ชาวยิวตอบว่า พวกเราจะเอาหินขว้างท่านไม่ใช่เพราะกิจการที่ดี แต่เพราะท่านพูดดูหมิ่นพระเจ้า ท่านเป็นเพียงมนุษย์ แต่ตั้งตนเป็นพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า มีเขียนไว้ในพระในธรรมบัญญัติของท่านทั้งหลายว่า เราได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นพระเจ้า พระคัมภีร์เรียกผู้รับพระวาจาของพระเจ้าว่าเป็นพระเจ้า และพระคัมภีร์จะลบล้างไม่ได้ พระบิดาทรงบันดาลให้เราศักดิ์สิทธิ์ และทรงส่งเรามาในโลก แล้วทำไมท่านทั้งหลายจึงกล่าวหาว่าเราดูหมิ่นพระเจ้า เมื่อเราพูดว่าเราเป็นบุตรของพุทธเราเป็นบุตรของพระเจ้า ถ้าเราไม่ทำกิจการของพระบิดาของเรา ท่านก็อย่าเชื่อเราเลย แต่ถ้าเราทำแม้ว่าท่านทั้งหลายไม่เชื่อเรา อย่างน้อยก็จงเชื่อในกิจการที่เราทำนั้นเถิด แล้วท่านจะรู้และเข้าใจว่าพระบิดาสถิตอยู่ในเรา และเราอยู่ในพระบิดา คนทั้งหลายพยายามจะจับกุมพระองค์อีก แต่พระองค์ทรงเลี่ยง จากเงื้อมือของพวกเขาไปได้ พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดนอีกครั้งหนึ่ง กลับไปยังสถานที่ซึ่งแต่ก่อนนั้นยอห์นได้ทำพิธีล้าง พระองค์ทรงพำนักอยู่ที่นั่น ประชาชนมาเฝ้าพระองค์ พูดว่า ยอห์นไม่ได้ทำเครื่องหมายอัศจรรย์อะไรเลย แต่ทุกสิ่งที่ยอห์นกล่าวถึงชายคนนี้ก็เป็นความจริง และที่นั่นหลายคนเชื่อในพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
อีกสัปดาห์เดียวเราก็จะเข้าสู่พระมหาทรมาน ขององค์พระเยซูเจ้า สัปดาห์แห่งพระทรมานก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้หวนกลับมาคิดถึง ราชธรรมปัสกาในชีวิตของเราทุกคนด้วย ในพระวสารวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ เหมือนกับจะถูกปองร้าย ถูกเขาจะเอาหินขว้างให้ตาย ชีวิตของเราคริสตชน หลายๆครั้งด้วยความเชื่อที่เรามี เรามักจะประสบกับปัญหาต่างๆ ถูกใส่ร้าย ถูกใส่ความ เพราะเรายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ยืนหยัดในความรักความเมตตาของพระเจ้า ซึ่งหลายๆครั้งก็สวนกระแส สวนทางกับกระแสของโลก จึงอยากให้เราได้เข้าใจว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จะเป็นความเจ็บป่วย จะเป็นการตกงาน จะเป็นการถูกใส่ร้าย จะเป็น อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูเหมือนมันเป็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ด้วยความเชื่อที่เรามีในองค์พระเยซูเจ้า ให้เราได้เข้าใจว่า ความทุกข์นั้นคือรหัสธรรมปัสกาที่จะเกิดขึ้น ในชีวิตของเรา และถ้าเรามีความเชื่ออย่างแท้จริง เราจะเข้าใจความหมายของการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า และจะสามารถน้อมรับความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยใจยินดี ด้วยใจเบิกบาน ด้วยใจที่ มีความรักความเมตตาของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมในชีวิตของเรา จึงอยากให้ช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าสู่อาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ อาทิตย์แห่งพระมหาทรมาน ได้ทำให้ชีวิตของเราในทุกๆวันได้ยิ่งวันยิ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้ามากขึ้น และสามารถน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูเหมือนเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ด้วยใจที่ขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระผู้ทรงพระทัยกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเหมาะสมที่จะรับใช้พระองค์แทบพระแท่นบูชาอยู่เสมอ เพื่อจะได้มีส่วนรับความรอดพ้น เป็นผลจากพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายบำเพ็ญพรตอดอาหาร พระองค์ทรงช่วยตัดกิเลสให้ลดลง ทรงยกจิตใจให้สูงส่งประทานรางวัลและพละกำลังให้มั่นคง เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้าอาศัยพระบารมีเทพนิกรร่วมกันแซ่ซ้องสรรเสริญพระบรมเดชานุภาพขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับชาวสวรรค์เหล่านั้นว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้า มาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้า ทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารี พระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่าน บุญญาราศีนิโคลัส และบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติ สดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าทรงรักเรามากถึงกับโปรดให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์และเราก็เป็นเช่นนั้น เราจึงภาวนาด้วยความมั่นใจว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัย จากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุข และรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่า เรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขออย่าให้พลังปกป้องของศีลศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับนี้ ทอดทิ้งข้าพเจ้าทั้งหลายเลย แต่ช่วยขจัดสิ่งร้ายทั้งปวงให้ห่างไกลจากข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
หน้าสองร้อยเจ็ดสิบหก เราล้วนมีสุขใจ สุขในความรักพระเจ้า พระพรของพระองค์ช่วยเราเข้าใจในพระวาจา ไปและเป็นพยาน กล้าหาญอุทิศชีวา ประกาศความรักพระบิดา